ดีค่ะ วันนี้พบกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ อี พี ที่สามร้อยหกสิบหกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมจ้ะ ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ลูกค้าโอนนะคะ มีส่วนลดให้ค่ะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอแค่แจ้งปิดเป็นหมายเลขให้ชัดเจนค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากหมายเลขหนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดู อี พี ดีๆนะคะ แล้วก็ดูหมายเลขดีๆด้วยนะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เพิ่งแกะทองออกสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพราะว่าสู้ราคาทองไม่ไหว เจ้าของเดิมทำราคาทอง เอ้ย ไม่ใช่ทำราคาทอง ทำทองมาแพงนะคะ ทำทองมาสูงก็เลย สู้ไม่ไหวก็เลยขอเช่าแค่พระมานะคะ ช่วงนี้ ทองพุ่งมากเลยเพิ่งแกะออกจากกรอบทองสดๆร้อนๆเลยนะคะซุ้มกอนะคะ เก่าค่ะ ความเก่านี่คือเก่ามาก สวยด้วยองค์นี้ อีกด้านค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะ ถ้าไม่ชัดเจนอย่าลืมนะคะ แอดไลน์ขอขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ หมายเลขหนึ่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะ หมายเลขสองหลวงพ่อเงินนะคะ ตามองค์พระนะคะ จะมีคราบแบบคราบสนิมแดงนะคะ นี่ค่ะ เก่ามากนะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะ นี่ค่ะ ขอบด้านหลังนะหมายเลขสอง สวยค่ะ เก่าและสวยด้วยเนี่ยค่ะ หมายเลขสอง หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ ต่อเลยนะคะ หมายเลขที่สาม เนี่ยสมเด็จองค์นี้ยิ่งส่องยิ่งสวยนะคะ มวลสารชัดเจนนะคะ ด้านหลังนะ นี่ค่ะ หมายเลขสาม เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อมาหมายเลขที่สี่ต่อเลย ขอบค่ะ หมายเลขสี่จ้ะ เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เปิดราคาไว้ไม่สูงนะคะ เวลาลดลดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สำหรับลูกค้าโอนนะคะ ปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบบาทนะคะ ขอบ ด้านหลังค่ะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้านะคะ เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ ต่อเลย ด้านหลังนะคะ หมายเลขหกค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ราคาชัดเจนนะคะ แจ้งราคาชัดเจนทุกคลิปทุก อี พี เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ มั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจ ถ้ายังไม่พร้อมรับ อย่าเพิ่งสั่งปิดนะคะ ต้องขอร้องมากๆนะคะ รอบๆให้ดูรอบๆเลย สมเด็จวันนี้สวยทุกองค์เลยนะคะ มีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะคะ แต่ละองค์มีเสน่ห์ทุกองค์เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ หลวงปู่สุขนะคะนี่ค่ะเก่ามากนะคะความเก่า ขอบ ด้านหลัง หมายเลขแปดจ้ะ หมายเลขแปด เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ขอบด้านข้างนะคะ ด้านหลัง หมายเลขเก้าจ้ะ หมายเลขเก้านะคะ เก้าร้อยเก้าสิบจ้ะ ต่อมานะคะ หมายเลขที่สิบ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ต่อมานะคะสิบเอ็ดนะ ขอบ ด้านหลังนะคะ สิบเอ็ดค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ขอบด้านข้างนะคะ ด้านหลัง สิบสอง เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หมายเลขสิบสอง ขอบด้านข้างนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสิบสามค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ วันนี้ไม่มีข้อมูลให้นะคะ มี มีบางรายการเท่านั้นนะ <laughs> ไม่มีข้อมูลเลย เอาต่อเลยหมายเลขสิบสี่นะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบสี่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ต่อเลยนะคะสิบห้า ด้านหลัง สิบห้านะคะหมายเลขสิบห้านะ หกร้อยห้าสิบบาท ต่อมานะคะสิบหก พระครูสถิต ธรรมโสพลนะคะหลวงพ่อคลิง ขอบ ด้านหลังนะ รุ่นแรกนะคะรุ่นแรกครบห้ารอบ สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะ สองร้อยเก้าสิบ ด้านหลัง สิบเจ็ดจ้ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะสองร้อยเก้าสิบ หมายเลขสิบหกนะคะถึงรายการสุดท้ายนะสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ราคามาต่างกันนะคะแต่ละที่นะไม่ได้มาที่เดียวนะคะถึงจะได้มาอย่างที่หนูแจ้งทุกรอบนะคะหลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้ว ขอบ ด้านหลัง หมายเลขนะคะสิบแปด สองร้อยเก้าสิบ หลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตาราม สิบเก้าจ้ะ ต่อมานะคะยี่สิบนะ หลวงพ่อพริ้งนะคะหลวงพ่อพริ้ง ขอบค่ะ ด้านหลัง รุ่นทศบารมี วัดโบสถ์โก่งธนู ลพบุรีสองห้าศูนย์สอง หมายเลขยี่สิบจ้ะ ต่อมานะคะ ยี่สิบเอ็ดนะ รุ่นปืนแตกนะคะวัดบ้านแจ้ง ขอบ ด้านหลัง ยี่สิบเอ็ดจ้ะ สองร้อยเก้าสิบนะคะอย่าลืมนะคะตั้งแต่สิบหกถึงรายการสุดท้าย พระยาพิชัยดาบหัก ยี่สิบสอง ต่อเลยนะคะยี่สิบสาม หลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณพศสองห้าสามศูนย์หมายเลขยี่สิบสาม ต่อมานะยี่สิบสี่ หลวงพ่อสงฆ์ หมายเลขยี่สิบ ยี่สิบสี่นะคะหลวงพ่อสงฆ์นะ อ่ะต่อเลยยี่สิบห้านะคะ ขอบ ด้านหลัง ยี่ห้าจ้ะ หลวงพ่อหลิวนะคะ ด้านหลังนะ แซ่ยีสองห้าสามหก ยี่สิบหกจ้ะ หลวงพ่อสิม ด้านหลังนะคะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ รุ่นพิเศษนะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดจ้า ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อสิม จังหวัดเชียงรายนะคะ สองห้าหนึ่งแปดค่ะ หมายเลขยี่สิบแปด ต่อมาค่ะ ยี่สิบเก้านะ หลวงพ่อพรหม สองห้าห้าสาม ยี่สิบเก้าค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลขสามสิบ ด้านหลังนะ หลวงปู่ตื้อนะคะ สามสิบ ขอบนะคะ หมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบสองนะสามสิบสองมาพร้อมกล่องนะคะหลวงพ่อเกษมเขมิโก นะคะ รอบๆ หมายเลขสามสิบสองนะคะพร้อมกล่อง ต่อมาค่ะสามสิบสาม หลวงพ่อรวยนะคะหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะพร้อมกล่องเลย รุ่นชนะจนนะคะหลวงพ่อรวย สามสาม ต่อมานะคะสามสิบสี่ ด้านหลัง หมายเลขสามสิบสี่จ้ะ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะอย่าลืมนะหมายเลขสิบหกถึงสามสิบสี่ สองร้อยเก้าสิบนะคะ ฝากขอคอมเมนต์หัวใจคนละหนึ่งดวงก็ได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปค่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ